สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางวาสนาแก้วควรนะคะ เป็นเจ้าของแปลงโคกหนองนา
สวัสดีครับผมนายประสิทธิชัยเพิ่มเติมทรัพย์ เป็นผู้ดูแลโคกหนองนา อันนี้เป็นปุ๋ยสะเดาจากใบสะเดานะที่เราเอามาหมักไว้เพื่อทำยาฆ่าแมลง อันนี้เราจะหมักไว้อยู่ประมาณสัก15 วันหรือเดือนหนึ่งประมาณนี้ แล้วก็เอามาใช้ฉีดพ่นได้เลย ไล่แมลง ผม อันนี้ก็จะเป็น น้ำหมักขี้หมึกนะครับเราเอาขี้หมึกมาจากทะเลแล้วก็มาหมัก มาเป็นปุ๋ย ซึ่งจากการทดลองใช้เนี่ยเป็น ปุ๋ยที่ดีมากแล้วก็จริงๆยังขายด้วยขวดละ10 บาท <laughs> อันนี้เป็นที่ทางพช.เอาพันธุ์มาให้ฮะลองกอง เราจะมีอยู่5 ต้น3 ปีแล้วครับอันนี้เราไม่ใช้เคมีเลยนะส่วนเรานี่ไม่มีเคมีส่วนเราจะเน้นปุ๋ยที่เราทำเองทั้งหมด นะครับมันก็จะโตประมาณเนี้ย แต่ในอนาคตก็น่าจะดีกว่านี้ขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าดินมันเริ่มดีแล้วช่วงแรกเรามีปัญหาเรื่องดิน แต่ตอนนี้เรามาปรับมีการคุมดินมีการใส่ปุ๋ยขี้หมัก ปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยขี้ไก่ แล้วก็ปุ๋ยน้ำหมักขี้หมึกที่เราทำขึ้นมาเอง ก็พยายามคุมตลอด ฝั่งนี้ก็จะเป็น แปลงขี้เหล็ก ก็จะเป็น พืชทั่วไปที่เราสามารถเก็บกินได้เราเน้นกินก่อนเน้นขายเหลือแล้วค่อยขายเอา ทางนี้ก็จะมีทั้ง สะเดาด้วย มีขนุน เงาะ พืชผักที่เรากินได้ตลอด มีใบจมวง ละมุด หลายๆอย่าง แล้วก็ด้านทางด้านนู้นก็จะเป็นระบบน้ำโซลาร์เซลล์ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะครับ ส่วนที่สวนเราเนี่ยจะใช้พลังงานโซลาร์เซลล์เป็นหลักเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ไฟฟ้า เดิมทีเริ่มต้น คิดไม่ออกว่าจะใช้ไฟฟ้าดีหรือจะใช้เครื่องปั๊มน้ำยังไงดีเพราะพื้นที่มัน3 ไร่กว่า เราไม่สามารถที่จะเดินรดน้ำเองได้ ช่วงละ1 เดือนแรกปัญหาเกิดเยอะ พอ มาศึกษาและได้ข้อสรุปว่าเป็นโซลาร์เซลล์ แต่ต้นทุนมันก็จะสูงนิดนึงเราก็ตกลงคุยกันว่าเอาลงทุนครั้งเดียวเลย ว่าเท่าไหร่แล้วก็ทำต่อ จนตอนนี้ก็คือเราใช้โซลาร์เซลล์ดูดน้ำขึ้นข้างบนแล้วปล่อยลงมาตามเป็นระบบน้ำซึ่ง ตอนนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบมากครับเราลดค่าใช้จ่ายรายเดือนได้เลยเพราะว่าเราไม่ต้องเราเสียครั้งเดียว 50,000 กว่าบาท เสร็จแล้วก็ทุกวันนี้3 ปีแล้วเราไม่ต้องเสียอะไรเพิ่ม เขาก็รับประกัน20 ปีด้วยแล้วก็ครับผมส่วนใบไม้กิ่งไม้ที่เราขวาดเก็บมาจากในสวนน่ะที่เราตัดเราก็จะมากองเพื่อจะทำเป็นปุ๋ยหมัก เพื่อใช้จุดต่อไป จุดนี้เราขยายพื้นที่จาก4ไร่3ไร่มา4ไร่ตอนนี้กลายมาเป็น10ไร่แล้ว เราขยายขึ้นมาฝั่งบนที่เป็นที่ของพื้นที่เจ้าของเดียวกันซึ่งตอนนั้นไม่ได้เอาข้างโครงการ เราก็มาปลูกผักสวนครัว นอกจากกิจกรรมที่ทำในสวนแล้วผมก็ยังรับเป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับ การดำเนินชีวิต แล้วก็การทำปุ๋ยหมัก เศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็การทำปุ๋ยน้ำด้วยทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยให้กับนักศึกษากศน. แล้วก็เป็นวิทยากรให้กับน้องๆ นิวัฒน์พลเมืองผู้ป่วยติดยาเสพติดนะครับ แล้วอย่างที่เราทำก็คือแบ่งปันอาหารผลผลิตที่เราได้ในสวนเนี่ยผมก็จะไปให้ผู้ป่วยที่ติดเตียงเราไม่เน้นขายนะเราเน้นแจกก่อนเราเน้นความสุข พอเราไปแจกปุ๊บ แล้วสิ่งที่เราได้คือความสุขทางใจเขาจะยิ้มและขอบคุณกลุ่มขึ้นมาเป็นกลุ่มรักโลกขึ้นมาเราจะลงเก็บขยะทุกวันอาทิตย์แล้วเราก็ทำการคัดแยกขยะ ตอนหลังเราก็ตั้งเป็นธนาคารขยะของชุมชนเนินบรรพตขึ้นมาด้วยอีกอย่างหนึ่งซึ่งเป็นการทำส่วนเขาเรียกอะไรต่อยอดระหว่างโคกหนองนากับธนาคารขยะซึ่งผลผลิตของธนาคารขยะเนี่ย ได้นำขี้หมึก มาทำปุ๋ยในโคกหนองนา แล้วก็ส่วน ผลผลิตจากทางเนี้ย น้ำยาขี้หมึกเนี่ยผมก็จะเอากับปุ๋ยหมักเนี่ยผมก็เอาไปแลกกับขยะซึ่งจะมีคนที่เขามาบริจาค ที่ไม่เอาคิดเงินนะ กลับมาเป็นการแลกเปลี่ยนกันครับ สถานที่นี้ก็ เราทำเป็นผัก สวนผสมเราจะปลูกทุกอย่างที่กินแล้วก็กินทุกอย่างที่ปลูก อย่างเงาะทุเรียนเนี่ยเราก็จะปลูกอย่างละ5ต้นมะไฟมังคุดละมุด ต่างๆนะเราปลูกทุกอย่างดอกแคยางนา มีหมดมะหงมะหวดมะม่วง ซึ่งผมคิดว่าคือถ้าเราปลูกหน้าเดียวมันเป็นเกษตรหน้าเดียวแหละเวลาถ้ามันมี ราคาตกอ่ะมันก็จะกลายเป็นเรื่องเครียดเพราะว่าสิ่งที่ทำเนี่ยทุกวันเนี่ยเราเน้นความสุขเน้นแบ่งปัน แล้วก็เรามีอาหารกินลดต้นทุนในการใช้จ่ายชีวิตประจำวันอ่ะถ้าเราไม่มีรายจ่ายผมว่าชีวิตเราอยู่ได้ถึงจะไม่มีรายรับ